สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถาม basic เลยนั่นก็คือเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำต่อไปหรืออะไรที่ไพ่อยากบอกว่ามันจะเกิดขึ้นต่อไปคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กันนะคะ เค้กจะอ่านไพ่4กองด้วยกันโดยที่ให้คุณนะคะ เลือกกองไพ่จากตัวเลขที่เค้กกำหนดด้านล่างนี้นะคะ จะอยู่ใต้คลิปนี้หรืออยู่ตรงคอมเมนต์นะคะ ไปลองดูได้มีทั้งหมด4กองด้วยกัน แล้วก็จะมีตัวเลขให้เลือกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนๆที่ตัดสินใจเลือกกองที่1นะคะ กองที่1ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหน่อยนะคะ คุณหรือเขาแล้วกันเนาะกองที่1นะคะ เน้นไปที่เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้ของคุณหรือเขา นะคะคำใบ้อื่นๆคือในที่นี้นะคะ อาจจะมีคนที่ มีเจ้าของหรือว่าแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วอยู่ใน long term relationship เป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะคำใบ้ต่อมา มีคนพูดคุยกันผ่านข้อความโทรศัพท์ มีการเดินทางมาหา หรือว่าพบเจอกันเมื่อประมาณ 1 วัน 1 ชั่วโมง 1 นาที 1 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีการพบเจอกัน มีการพูดคุยกัน นะคะ ผ่านข้อความหรือการโทรศัพท์หากัน นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยคำใบ้อื่นๆ คือมันมีความไม่แน่ใจอยู่ในนั้นว่าตอนนี้เขายังรักยังชอบเราอยู่หรือเปล่า เมื่อก่อนน่ะเขารักเขาชอบเรา เรามั่นใจ แต่ตอนเนี้ยไม่มั่นใจ อันนี้เป็นคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อ ไม่ตรงก็ลองฟังได้นะคะ โอเค มา ตัวคนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ย ตอนนี้เขาคิดหรือรู้สึกยังไงอะคุณคะ เขารู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณ ไม่ค่อยหลง ไม่ค่อยแบบ สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้คุณดูชิลมากขึ้น คุณอยากไปไหนก็ไป คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ คุณดูแบบ ไม่ค่อย concern ไม่ค่อยกังวลเรื่องเขา ไม่ค่อยถามเขาอ่ะ เมื่อก่อนคุณอาจจะชอบถามเขาว่า เราจะไปเที่ยวเนี่ย เธอคิดว่าไง เธอเราอยากไป กินข้าวร้านนี้วันอาทิตย์ เธอคิดว่าไง ร้านนี้มันโอเคไหม หรือคุณมักจะถามเขา ขอความเห็น ขอความปรึกษาเขาอะไรเงี้ย เมื่อก่อน แต่ตอนเนี้ยคุณดูแบบไม่ค่อยสนใจเขา เขารู้สึกแบบนี้ว่าเขาถูกลดทอนความสนใจ ถูกลดความสำคัญลงนั่นเองนะคะ เขาคิดหรือรู้สึกยังไงอะคุณอีกคะ เขาคิดหรือรู้สึกยังไงอะคุณ เขาคิดว่า แล้วเขาก็รู้สึกด้วยว่าตอนนี้คุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาแล้วก็มีความสุขดีด้วยโดยที่ มันเหมือนคุณกำลังลงโทษเขาบางอย่างอะลงโทษคือมันเหมือนกับถ้าที่ผ่านมาเขาไม่ยอมทำอะไรให้มันชัดเจนไม่ให้เวลาคุณ ไม่ให้สถานะคุณอะไรเงี้ยตอนนี้มันเหมือนคุณ move on จากเขาหรือคุณกำลังแบบลงโทษให้เขารู้ซะบ้างว่า ในเมื่อเขาไม่ให้ความชัดเจนไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณงั้นตอนเนี้ย คุณก็ขอเลือกตัวเองเลือกความสุขของตัวเองบ้างละกันไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจเขาอีกอะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณตอนนี้ว่าคุณกำลังแบบเอาคืนเขาอยู่กำลังลงโทษเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะต่อจากนี้เขาจะทำอะไรคะเขาจะทำอะไรต่อไปคะหลังจากนี้ เขาจะขอเคลียร์นะ เรื่องนี้ยังไม่จบเรื่องของคุณกับเขายังไม่จบนะคะแล้วก็เขาจะขอเคลียร์ว่าก็ที่ยังตกลงเป็นแฟนไม่ได้เพราะ1 2 3 4 6 7 8นู่นนี่นั่นตอนนี้ที่ยังแบบให้สถานะชัดเจนไม่ได้เพราะนี่นู่นนั่นเขาจะขอเคลียร์นะคะว่าเรื่องของเรามันยังไม่จบนะที่รักอะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วเขาก็จะบอกด้วยว่า เขาอะรู้สึกไงกับคุณตามไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเขารักคุณนั่นแหละยังแบบยังมีใจยังรักยังให้ความสำคัญยังสนใจคุณอยู่มากๆดังนั้นน่ะ ขอเคลียร์หน่อยขอเคลียร์ในส่วนที่ว่าคุณคิดว่าเขาไม่รักคุณคิดว่าเขาไม่สนใจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยเหมือนกับ อยาก move on อยากไปใช้เวลาคนเดียวนู่นนี่เขาจะบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะขอเคลียร์หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะก็ ลองรอดูได้ ไม่น่าจะเกินเดือนเดือนหนึ่งเดือนนิดๆนะคะหรือถ้าให้บอกเป็นเดือนก็จะเป็นพฤศจิกามิถุนาตุลานะคะก่อนกันยาหรือภายใน1เดือนอย่างที่บอกนะคะบางคนเร็วกว่า1เดือนนะเร็วกว่าประมาณสัก2สัปดาห์ประมาณนี้นะคะก็จะมีการ เขาจะแบบขอเคลียร์หน่อยไหนมาคุยกันซิว่าทำไมถึงไปเที่ยวที่นี่คนเดียวทำไมถึงไม่บอกเขาเอ้ยทำไมปกติชอบส่งข้อความมาแต่ตอนนี้ ไม่อยากได้ความเห็นเขาแล้วหรอไม่ขออนุญาตเขาก่อนหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาจะขอเคลียร์ในตรงจุดนี้นั่นเองนะคะประมาณนี้นี่กองที่1นะคะ <laughs> สนุกดีเนาะเค้กก็ชอบอ่านไพ่มากๆในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาให้รู้สึกสนุกกับการอ่านไพ่ นะคะไปต่อกับเมื่อที่เลือกกองที่2กองที่2ขอดูลัคนาราศีนะคะหรือว่าดาวจันทร์ว้ายอย่า ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยนะคะ กองที่2คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภกันมังกรนะคะหรือ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะพฤษภกันมังกรหรือว่ามีนกรกฎพิจิกคำใบ้นะคะในความสัมพันธ์นี้เนี่ย น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินหรือการงาน นะคะมีเกี่ยวข้องกับเงินงานบางคนยังเรียนอยู่ก็เกี่ยวข้องกันทางเรื่องเรียนนะคะ เน้นไปที่การงาน ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีคนที่พยายามในความสัมพันธ์มากกว่าอีกคน คนนึงพยายามมากในขณะที่อีกคนนึงก็คือ สนใจแต่เรื่องตัวเอง สนใจแต่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องของ อนาคตของตัวเองอะโอ๊ยผม แต่พอคนที่ไม่ถูกสนใจอะจะ move on จะเดินหนี คนที่สนใจแต่เรื่องตัวเองก็จะแบบไม่ให้ไป เธออย่าไปอยู่กับเรา ยังไม่อยากเลิกกับเธออยู่กับเรา ประมาณนี้ แล้วก็มีคนแบบเหงาอ่ะ ร้องไห้เสียใจว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ความสำคัญกับเรา ทำไมเขาถึงแบบ ให้ความสำคัญแต่กับงานกับเงินกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเราเราเป็นแบบอากาศธาตุเลยอ่ะ ไม่ให้เวลาเราเลย ไม่แบ่งเวลาให้เราเลยประมาณนี้ นี่เป็นคำใบ้นะคะ จะตัดจบจะเลิกลาก็ทำไม่ได้ แต่จะอยู่ต่อก็ดูไม่ค่อยมีความสุข อันนี้เป็นคำใบ้ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ มาดูกันว่าคนในใจคุณเนี่ยที่คุณนึกถึงถามถึงอ่ะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงในตอนนี้กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณพร้อมไป เขารู้สึกว่าคุณนะเริ่มจะหมดความอดทนและกับเขานะ คุณเริ่มจะหันมาเห็นแบบคุณค่าในตัวเอง เห็นความสามารถตัวเอง เห็นว่าตัวเองอ่ะแข็งแกร่งแข็งแรง มีคน support อะไรเงี้ย เขารู้สึกเลยว่าคุณกำลังจะหมดความอดทน คุณกำลังเริ่มวางแผนชีวิตโดยที่ไม่มีเขา เริ่มแบบทำอะไรโดยที่ไม่ต้องการเขา คุณกำลังจะหมดความอดทนน่ะ นี่ความรู้สึกเขานะที่มีต่อคุณ เขารู้สึกไงต่อคุณอีกคะ เขาคิดหรือรู้สึกไงกับคุณอีกคะตอนนี้ เขาคิดแล้วก็รู้สึกว่า เขารู้นะว่าคุณไม่ได้มีคนอื่น เขารู้เลยว่าคุณไม่ได้มีคนอื่นแน่นอน แต่ คุณกำลังวางแผนที่จะไปจากเขา คุณกำลังวางแผนที่จะ move on จากเขา แล้วก็เพราะว่าคุณทนไม่ไหวอ่ะ คุณ บางคนเขารู้สึกว่าคุณไปรู้ความลับอะไรบางอย่างของเขาด้วย แล้วตอนเนี้ย มันเหมือนเขารู้ว่าพอคุณรู้ คุณเริ่มหันกลับมารักตัวเอง คุณเริ่มมาวางแผนชีวิตว่า ถ้าวันหน้าคุณไม่มีเขาแล้วคุณต้องอยู่คนเดียวอ่ะ คุณจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย เขากลัวนะรู้ปะ เขากลัวโดนตัด โดนคุณบล็อก โดนคุณทิ้ง นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้ เขารู้สึกกลัว รู้สึกยังไงคะ เขารู้สึกไงคะ ตัวเขาอะรู้ว่าเขา ขอโทษนะคะรู้สึกผมเค้กมันแบบ ตัวเขาอะเขารู้ว่าเขาไม่สามารถ ให้สถานะหรือขอแต่งงานหรือทำอะไรให้มันแบบ official ได้ในตอนนี้ อาจจะด้วยระยะทางหรือเวลาหรือถ้ามันเป็น third party รักสามเศร้าใดๆเนี่ยเขาเป่าประกาศกับคนอื่นไม่ได้ว่าเขากับคุณเป็นอะไรกันนู่นนี่นั่น พอเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาให้ตรงนี้กับคุณไม่ได้อะ เขาก็เลยเกิดความรู้สึกกลัว พอเขารู้ว่าตอนเนี้ย คุณน่ะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองคุณเริ่มมั่นใจในตัวเองคุณเริ่มที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเริ่มวางแผนที่จะมีชีวิตอยู่โดยไม่มีเขาอะค่ะ สิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณตอนนี้คือเขาก็เลยเหมือนกับ กลัวว่าจะเสียคุณไป นะคะแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปคะในความสัมพันธ์นี้ ทำอะไรไม่ได้ค่ะเขาทำอะไรไม่ได้นะ ให้คอมมิตเมนต์ก็ไม่ได้สัญญาก็ไม่ได้ขอเป็นแฟนขอแต่งงานทำอะไรไม่ได้เลย ต้องไปแบบเนี้ย เขาทำอะไรไม่ได้นอกจาก ปล่อยให้มันเป็นไปทั้งที่ในใจรู้สึกกลัวรู้สึกว่า ไม่อยากเสียคุณไปแต่ก็ไม่ทำอะไรเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ คุณน่าจะรู้ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณคุณจะรู้ว่าทำไมเขาถึงทำอะไรไม่ได้เช่น เขามีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะเขาจะไปเลิกไปหย่ามาทั้งที่เขาไม่ได้รักอีกคนนึงนะจะไปเลิกไปหย่ามาแล้วมาเปิดตัวคุณเลยตอนนี้เขาทำไม่ได้ ด้วยภาระด้วยความผูกพันด้วยอะไรก็ตามที่มันเป็น สิ่งที่มันผูกและรั้งและดึงเขาไว้อะค่ะมันทำให้เขาอะเดินหน้ากับคุณแบบเปิดเผยไม่ได้หรือว่าทำอะไรมากไม่ได้แม้คุณจะเดินออกจากชีวิตเขาก็ตามเขาทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ยืนมองเฉยๆ ทำงานของเขาไปวันๆหรือทำในสิ่งที่เขาควรทำในแต่ละวันอะไรเงี้ย ในส่วนของคุณนะเขาทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำนะอยาก แต่ทำอะไรไม่ได้อันนี้ตามหน้าไพ่นะคืออยากแต่ทำอะไรไม่ได้ ไพ่แนะนำว่า วันไหนคุณเข้มแข็งแล้วอ่ะคุณเดินออกมาเถอะ ตัดแล้วก็เดินออกมา มันดีต่อตัวคุณที่สุดนะคะแล้วไพ่ Wheel of Fortune ก็ขึ้นมาแล้วด้วยนั่นแปลว่า วงจรใหม่เกี่ยวกับชีวิตคุณมันกำลังจะเริ่มอ่ะน่าจะเริ่มประมาณ2สัปดาห์หลังจากนี้ หรือ สิงหากันยาตุลาอะไรเงี้ยจะเป็นช่วงวงจรใหม่ของชีวิตคุณที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นดังนั้นไพ่บอกว่าถ้าตัดคนคนนี้ได้ก็ตัดเถอะ ถ้ามันตรงกับคุณนะ โอเคไปต่อนะคะกับเพื่อนๆที่ เลือกกองที่3แป๊บนึงเก็บไพ่ก่อน เปิดซะเยอะเลยกองนี้กองที่3นะคะกองที่3ขอดูลัคนา ราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยนะคะ กองที่3มีนกรกฎพิจิกนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะธนู มิถุน มิถุนตุลมิถุนตุลมีนกรกฎพิจิกธนูมิถุนตุล นะคะคำใบ้นะคะในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณกับเขาเนี่ยคุยกันหรือว่าคบกันเนี่ยมานานมากๆแล้วนะคะผ่านนั่นผ่านนี่ด้วยกันมาผ่านเรื่องดราม่าด้วยกันมาก็เยอะนะคะ คุณรักเขานะ รักมากขึ้นทุกวันเขาก็ชอบคุณรักคุณมากขึ้นทุกวันอยากคุยกันคิดถึงกันมีการจีบมีการหยอดนู่นนี่นั่นนะคะมีอยู่ในชีวิตของกันและกันมานานมากๆแล้วนะคะไม่ใช่คนที่เพิ่งเริ่มคุยอะอย่างน้อยก็ต้องคุยกันมา3เดือนอะไรเงี้ย แต่เป็น3เดือนที่ทรหดมานะเป็น3เดือนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะจนแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆมันเหนื่อยมากๆนะคะแต่ในขณะที่เหนื่อยอ่ะคุณกับเขาก็ยังเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันแล้วเวลาพูดคุยกันมันก็เต็มไปด้วย energy ที่มันค่อนข้างดีให้กำลังใจกัน positive อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ โอเค คราวนี้ขอดูหน่อยว่าคนในใจคุณตอนนี้เนี่ยเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณคะ ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้วอะทั้งที่สับ3รอบแล้วนะ เขา รู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่งผิดปกติเงียบผิดปกติ คุณคิดหรือว่ารู้สึกอะไรอยู่อะเขาเดาไม่ออกเลยเขาเดาใจคุณไม่ได้เลยว่าตอนนี้เขาคิดคุณคิดหรือว่ารู้สึกอะไรอยู่ หรือคุณจะทำอะไรต่อไปเขาเดาใจคุณไม่ออกเลย เขามีความรู้สึกกังวลนิดๆนะคะว่า สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณจะทำต่อไปโดยที่ไม่บอกเขาไม่ปรึกษาเขาอะ มันจะเป็นการปล่อยมือจากเขาหรือเปล่ามันจะเป็นการ ทำอะไรที่มีผลกระทบต่อเขาหรือเปล่า ประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ แปลกจังทำไมอ่ะไม่ดูดิ เขารู้นะว่าคุณรักเขา รักมาตลอดรักจริงๆอะไรเงี้ยแต่มันมีเหตุผลบางอย่างเช่น เค้กถามไพ่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณใช่ไหม ไพ่บอกเค้กว่าเขาพูดว่า รักหรือไม่รักมันมีผลอะไรอะ รักหรือไม่รักแล้วมันจะมีผลอะไรมันเปลี่ยนใจคุณได้เหรออะไรเงี้ย แสดงว่าคุณกำลัง จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณทำไปแล้ว เขาคิดว่าคุณฟังดวงเยอะแล้วก็ดูดวงเยอะด้วยนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงเหรอ เขา จำเป็นต้อง เขายังสนใจคุณยังหลงคุณเหมือนเดิม ไม่ได้อยากให้คุณหายไปไหนและไม่ได้อยากให้เราสองคนมีปัญหากันนะคะ ตัวเขาอะรู้ว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด คุณรู้ว่าอะไรควรพูดควรทำไม่ควรทำ ในชีวิตรักชีวิตคู่หรือแม้แต่กระทั่งชีวิตของคุณเองบนโซเชียลมีเดียหรือในชีวิตจริงก็ตามเขารู้คุณเป็นคนฉลาด นะคะแล้วก็ ไพ่ไม่บอกนะเขาไม่ยอมบอกเค้กว่าเขารู้สึกยังไง กับคุณแต่ว่าสิ่งที่ไพ่ออกมาคือ เขากังวลเค้กรู้สึกกังวลแปลกๆ เขารู้สึกไงอะคุณคะ เอาจริงนะไพ่กวนมากเลยนะ คือตามไพ่นะที่ถามว่าเขารู้สึกไงคุณ ไพ่ก็ยังออกมาบอกเหมือนเดิมว่า เขาคิดถึงคุณเหมือนเดิมเขาก็ยัง หลง ในความฉลาดภาพลักษณ์หรือว่า ชอบในความเป็นคุณอะค่ะยังชอบอยู่เหมือนเดิม สิ่งที่ไพ่พูดออกมาจากหน้าไพ่แล้วเค้กจะพูดบอกคุณเนี่ย คือเค้กถามเขาว่าเขารู้สึกไงกับคุณแต่ไพ่บอกเค้กว่า ให้บอกคุณว่า คุณไม่ได้มีคนอื่นหรอก แล้วคุณก็ไม่กล้ามีคนอื่นด้วยคุณมีแค่เขาแล้วเขาก็แฮปปี้ กับการที่คุณมีแค่เขา และยังชอบแค่เขาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ที่โดยที่เขาพูดหรือเขาทำก็ตามเขารู้ว่าคุณจะไม่เปลี่ยนไปจากเขาแล้วคุณก็จะไม่นอกใจเขาคุณจะไม่หักหลังเขาด้วย เขามั่นใจมากๆว่าเขารู้จักคุณในมุมเนี้ยค่ะดี เขารู้จักคุณดีคุณไม่มีทางนอกใจเขาแล้วคุณก็คือ the best สำหรับเขาดังนั้นน่ะเขาไม่มีอะไรต้องมานั่งระแวงคุณเลยถึงแม้ว่าลึกๆในใจเขาจะรู้สึก มีความกังวลกับการคิดการตัดสินใจของคุณในเรื่องบางเรื่องอะไรเงี้ยแต่เขามั่นใจว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรยังไง คุณจะไม่มีวันทำคุณจะไม่มีวันทรยศหัวใจเขาหรือว่าความไว้ใจที่เขามีให้อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณเค้กขอโทษนะที่แบบ เค้กอึกอักอึกอักเพราะว่าไพ่มันแบบ คนคนนี้ต้องเป็นคนที่ฉลาดมากแน่เลยดังนั้นเวลาเขาพูดอะไรมันต้องตีความหลายชั้น แต่ถามว่าเขาเป็นคนตรงๆไหมเขาก็เป็นคนตรงๆแหละแต่ความคิดเขามันซับซ้อน สิ่งที่เขาจะทำต่อไป เขาจะทำอะไรต่อไปคะ เขาจะไม่ทำอะไรเค้กบอกคุณได้แค่ว่าเขาจะไม่ทำอะไรใน Public ที่มันเป็นโพสต์สาธารณะหรือต่อหน้าคนอื่นเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ แต่เขาจะ ทำให้คุณรู้อาจจะทำให้คุณรู้สึกนะคะว่าคุณสำคัญกับเขานะเขาเลือกคุณนะเขายังรักยังหลงคุณคุณยังคือเบอร์หนึ่งอ่ะคือถ้าเขาเป็น king คุณก็เป็น queen ของเขา feel นั้นนะคะแล้วก็ถามว่าจะทำให้รู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่เขาจะทำให้คุณรู้สึกสำคัญกับเขาแบบนี้เมื่อไหร่นะคะก็ สิงหาเมษานะคะตุลาตรงนี้ก่อนกันยานะคะแต่ช่วงสิงหาคือเด่นมากเนาะเนี่ยก่อนกันยาสิงหานะคะ หรือภายในประมาณ8นะคะ8นาที8ชั่วโมง8วันวันที่8 8สัปดาห์นะคะประมาณนี้ โอเค เขาจะทำให้คุณรู้สึกนะว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหนอ่ะ ไพ่ใบนี้ออกมาแบบเด่นมากเลย ใครที่ดูไพ่เป็นก็น่าจะรู้ว่าหมายความว่ายังไงนะคะ โอเคไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่4นะคะหรือว่ากองสุดท้ายกองที่4ขอดูลัคนาราศีนะคะหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยนะคะ กองที่4นะคะ กัน มังกรนะคะธนู สิงห์ กุมมีนนะคะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณ หรือเขาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มีคนที่หน้าตาดีมากๆอยู่เซ็กซ์พิลสูงนะคะแล้วก็มีแรงดึงดูด กับเพศตรงข้ามเป็นคนที่ฉลาดเรียนเก่งทำงานเก่งนะคะ มีคนนึงสถานะโสดอีกคนอาจจะโสดด้วยก็ได้แต่ว่าเค้กขอพูดว่ามีหนึ่งคนแน่ๆที่สถานะโสด แล้วก็ ตอนนี้ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่เพราะว่าคนนึงเงียบอีกคนนึงบ้างานหรือว่ามีเรื่องงานให้ต้องจัดการหรือกำลังทำเรื่องอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ ตามไพ่นะเพราะว่า Temperance ขึ้นมาคู่กับ Ace แบบเนี้ยคือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว โอเคมาลองดูกันว่า คนที่คุณนึกถึงถามถึงในใจตอนนี้เนี่ย เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณลงทุนลงแรงลงเวลาลงเงินไปเยอะมากกับเขาแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ดังนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าตอนเนี้ย คืออันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือเขารู้สึกว่าคุณลงทุนลงแรงไปเยอะใช่ไหมแล้วคุณต้องการสิ่ง ตอบแทนน่ะต้องการอะไรที่มันตอบแทนน้ำใจตอบแทนเวลาตอบแทนสิ่งที่คุณให้ไปบ้างเพราะ เขายังไม่ได้ให้อะไรที่มันคุ้มค่าเขายังไม่ได้ให้อะไรที่มันแบบ valuable แบบมีคุณค่า ต่อใจคุณเลยอะไรประมาณเนี้ย ตัวเขาเองก็รู้เนาะ เขารู้สึกไงกับคุณอีก Oh my god มันแค่ยังไม่ถึงเวลา โอเค มันยังไม่ ถ้าให้พูดเป็นแบบภาษาพูดนะ ที่รักมันยังไม่ถึงเวลา สำหรับเราอ่ะ เธอคือเนื้อคู่ เธอคือความสุขทุกๆอย่างเลย ตั้งแต่ได้เจอกันเนี่ย มีความสุขมาก ได้รู้จักกันน่ะ อยากพาไปกินข้าว อยากนัดดื่ม อยากปาร์ตี้ด้วย อยากเจอ อยากอยู่ใกล้ๆ อยากคุย อยากให้เราได้สนุก ได้ฉลองอะไรหลายๆอย่าง ข่าวดีของเราของเธอเอามาแชร์กัน ดูไพ่3ใบนี้นะ <laughs> เขารู้สึกว่า คุณคือความสุขทั้งหมดของเขาเลยอะค่ะ คือตอนนี้มันอาจจะไม่มี commitment หรือมันอาจจะมี commitment แล้ว แต่มันอยู่ในช่วงที่คุณกับเขาไม่ค่อยได้คุยกัน อาจจะไม่มีเวลาหรือใดๆก็ตาม แต่ สำหรับเขาแล้วอะ คุณคือความสุข คุณคือหลายๆอย่าง คุณคือเพื่อนพี่น้อง คุณคือแฟน คุณคือคนรัก คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็ เขาอะรอเวลาที่จะเจอคุณเพื่อที่จะเฉลิมฉลองข่าวดีเกี่ยวกับความสำเร็จของเขา หรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานเงินเอกสารนะคะ เขาจะอยากชวนคุณไปฉลองเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้สึกว่าถ้าเขากับคุณคบหากัน แต่งงานกันไปต่อด้วยกันน่ะ เมื่อมันถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมอ่ะ เนี่ยอาจจะเป็น long distance relationship คนไกลก็ได้นะคะ แล้วรอเวลาที่จะได้มาแบบอยู่ใกล้กันได้เจอกันทุกวันหรือเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย นั่นแหละ มันจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด เพราะสำหรับเขาแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขค่ะ หรือเขามีความสุขมากเวลาเขาอยู่กับคุณนะคะ คุณเป็นกำลังใจที่ทำให้เขาอยากตื่นไปทำงานในทุกๆวันน่ะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปหลังจากนี้คืออะไรคะ เขาพยายามแบ่งเวลาอยู่ เขารู้นะว่า คุณเหนื่อย คุณน้อยใจที่เขาแบบไม่ให้เวลา ไม่ตัดสินใจ หรือว่าเขาให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณไม่ได้ในตอนนี้ แล้วคุณก็รู้สึกแบบ คุณเสียใจอะ เพราะคุณให้ทุกอย่างกับเขา ให้หลายๆอย่างกับเขาอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้นะคะ คือพยายามจัดการปัญหาที่มันมีอยู่แบ่งเวลาให้ได้ เรื่องงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องบุคคลที่3ถ้ามีนะ จัดการให้ได้ และเมื่อเขาเคลียร์ทุกอย่างได้แล้ว ไม่เครียดแล้ว ว่างแล้ว เขาก็จะ กลับมาคุยกับคุณอย่างว่องไว ทักข้อความมาโทรมา อยู่ไหน มาเจอกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เวลาที่คุณเหงาอ่ะ มันก็ไม่ใช่คุณคนเดียวที่เหงา เวลาที่คุณเศร้า มันก็ไม่ใช่คุณคนเดียวที่เศร้า เขาก็เป็นคนมีหัวใจ มีความรู้สึกเหมือนกัน ดังนั้นน่ะ เขาฝากบอกคุณนะว่าอย่าใจร้ายกับเขานักเลย คุณเป็นกำลังใจสำคัญมากนะคะ สำหรับคนคนนี้ โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นคนที่มี มีราศีเป็นคนธาตุดินน่ะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วมี ผสมกับราศีอื่นๆในแบบดาวจันทร์หรือลัคนาอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ มันโทษอะไรไม่ได้เลยนอกจากโทษฟ้าดินที่ว่ามันทำให้แบบ คือตัวเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของ material things เรื่องของตำแหน่ง การงานเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยากเป็น provider อยากเป็นคนที่มีด้วยตัวเองจะได้ให้คนที่เขารักได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลคนที่เขารักได้ดังนั้นน่ะเข้าใจเขาหน่อยเธออย่าใจร้ายกับเขานักเลยให้กำลังใจเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นแล้วก็เขาจะพยายามแบ่งเวลานะหลังจากนี้แล้วก็มีอะไรเขาจะพูดบอกคุยกับคุณมากขึ้นต่อให้เขาจะไม่ว่างเขาก็จะพยายามหาเวลามาส่งข้อความหาคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูได้ไม่น่าจะเกิน1วัน1ชั่วโมง10ชั่วโมง10วันนะคะ เดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงประมาณ full moon พระจันทร์เต็มดวงอ่ะ แล้วก็เวลาที่เขาติดต่อมาจะเป็นเวลากลางคืน เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 5 ทุ่มประมาณเนี้ย โอเคถ้ามันเป็นเดือนใช่ไหมก็จะเป็นมิถุนาตุลานะคะมิถุนาตุลากันยานะคะประมาณนี้ โอเคขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ